ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย ไข่บ่เหรออู้ตัวใหญ่ครับ ปานกบหน่อยวะ มึงหล่น เรียบร้อยครับ นี่พูดนะ ปานกบหน่อย <laughs> ปิ้งปิ้งปิ้ง อู้นี่ตัวนึงตัวนึง ตัวนึงตัวนึง ตัวนี้เลย นี่คือกัน อืมเรียบร้อยครับ นี่ ผาดเป้าครับมื้อนี้ฝนบ่ตกฝนบ่ตก โอ้เสียดายเสียดาย ตอนแรกคือตกมาบึมบัมบัมแป๊บเดียว ฟังทั้งหนึ่งหรือวะทั้งนี้ฝนบ่ตก พลาดแล้วพลาดแล้ว พ่อยังก็เอาเด้อมื้อนี้ ถือว่าได้ออกมาแล้ว ต้องเก็บคะแนน เขียดก็เอาครับมื้อนี้ เขียดตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ อืม ใหญ่อยู่เด้อล่ะ ไปปิ้งปิ้งปิ้งกินกับส้มตำ บ่ได้หรอกออกมาเราต้องจัดการให้เรียบ นี่ ตัวนี้ตัวนี้ อืม เรียบร้อยครับ ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย ไข่บ่เหรออู้ตัวใหญ่ครับ ปานกบหน่อยวะ มึงหล่น เรียบร้อยครับ นี่พูดนะ ผ่านกบหน่อย <laughs> ปิ้งปิ้งปิ้ง อู้นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวนี้เลย นี่คือกัน อืมเรียบร้อยครับ นี่ ถือว่า เรียกว่าเอฟได้ เรียบร้อยครับ บ่พลาด เขียด เขียดอีโม่ มันหล่น กบบ่ฮะ เป็นไงครับ อ่ะรอติดตามครับมื้ออื่นมื้ออื่น ไม่ปิ้งกินกับส้มตำ